สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ทศนิยม เรื่องการอ่านการเขียนทศนิยม 3 ตำแหน่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ผู้สอนนางสาวอรวรรณ เตชนันท์ค่ะ ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทศนิยม 3 ตำแหน่งมีเลขโดดหลังจุดทศนิยม 3 ตัวนะคะ เลขโดดที่อยู่หลังจุดทศนิยมตัวที่ 1 เป็นตำแหน่งที่ 1 แสดงว่าเป็นกี่ส่วนใน 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือส่วน 10 เลขโดดที่อยู่หลังทศนิยมตัวที่ 2 เป็นตำแหน่งที่ 2 แสดงว่าเป็นกี่ส่วนในร้อยส่วนเท่าๆกัน 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 2 คือส่วนร้อย ส่วนตำแหน่งที่ 3 นะคะ แสดงว่าเป็นกี่ส่วนในพันส่วนเท่าๆกันนะคะจำไว้เลยนะคะว่าหลังจุดตัวที่ 1 ก็คือเป็นส่วน 10 ตัวที่ 2 เป็นส่วนร้อย และตำแหน่งที่ 3 เป็นส่วนพันนะคะ พิจารณาส่วนที่ระบายสี ตรงนี้ ระบายสี 1 ช่อง นี่นะคะ เล็กๆนี้นะคะ 1 ช่องเล็กนี้นะคะ แบ่งเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะ จะได้100ช่องนะคะ100ช่องก็คือ 100คูณ10 ก็เท่ากับ 1,000 นะคะ ตรงนี้เป็น 10 ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือตารางร้อยใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ช่องเล็กๆเนี่ยแบ่งเป็น 10 นะคะ เห็นไหมแบ่งเป็น 10 เพราะฉะนั้น 100คูณ10 ก็คือทั้งหมดเนี่ย100 แต่ช่องเล็กๆเนี่ยช่องละ 10 ก็คือ 100คูณ10 ก็จะได้เป็น 1,000 ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นระบายสี 1 ส่วนใน 1,000 ส่วนก็คือเศษ 1 ส่วน 1,000 แสดงด้วยทศนิยมก็คือ 0.001 นะคะ 3 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เลขนี้เราจะยึดอยู่หลักหน่วยนะคะ แล้วข้างหน้ามีเลขไหมไม่มีก็เติม 0 1 เติม 0 2 แล้วค่อยใส่จุดใช่ไหมคะ ให้ครบกี่ตำแหน่งเอ่ย ส่วนพันต้องเป็น 3 ตำแหน่งนะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 0.001 ค่ะ ตรงนี้ระบายสี 5 ส่วนใน 10 ส่วนนะคะ ส่วนตรงนี้ตะกี้ถ้ามีทั้งหมด100ส่วนใช่ไหมแบ่งเป็นอย่างละ10 ก็คือส่วนเป็นพันใช่ไหมคะ อันนี้ขยายออกมานะคะ ตรงนี้ 5 ส่วนในพันส่วนนะคะ ก็คือเศษ 5 ส่วนพัน เพราะตรงนี้ช่องละ10 เห็นไหมลูกช่องละ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ตรงนี้คือ 100 ใช่ไหมคะ100คูณ10 เพราะมีทั้งหมด 10 ช่อง 100คูณ10 ก็ได้ 1,000 นะคะ เขียนด้วยทศนิยมก็คือ 0.005 นะคะ 3 ตำแหน่ง เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 0.005 นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ 9 ส่วนในพันส่วน เขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.009 เห็นไหมยึดเลขตรงนี้ไว้หลักหน่วย เสร็จแล้วข้างหน้ามีไหมไม่มีก็เติม0มีไหมไม่มีก็เติม0ให้ครบ3ตำแหน่งแล้วค่อยใส่จุดใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 0.009 เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 0.009 นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เกิน 1 2 3 4 5 6 เกิน61 2 เกิน 62 ก็คือ 0.62 ใช่ไหมคะ แต่น้อยกว่า 63 ไม่ถึงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นพันส่วนนะคะ เห็นไหมช่องเล็กๆนี้เท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 ได้เป็น 7 ส่วนนะคะ ก็คือ 0.007 นะคะ กับตรงนี้ 0.62 ใช่ไหมคะ บวก 0.007 ก็เป็น 0.627 นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้นะคะ 1 ตำแหน่ง เนี่ย 1 2 3 4 5 6 1 ตำแหน่ง ก็คือ 0.6 ก็คือ 6 ส่วน 10 ถ้าเป็นตัวที่ 2 ก็เป็น 2 ส่วนร้อยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นตรงนี้ตัวที่ 3 ก็คือ 7 ส่วนพันนั่นเองนะคะ แสดงด้วย 0.627 นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ 0.627 นะคะ มีเลขโดดอยู่หลังจุดทศนิยม 3 ตัวคือ ตัวที่ 1 ก็คือเลข 6 ตัวที่ 2 คือเลข 2 ตัวที่ 3 คือเลข 7 เลข 6 ตรงนี้ก็คือเศษ 6 ส่วน 10 เลข 2 ตรงนี้ก็คือเศษ 2 ส่วนร้อย เลข 7 ตรงนี้ก็คือเศษ 7 ส่วนพันนะคะ ถ้าเราแยกออกมานะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เพราะหลังจุดมีเลข 3 ตัวนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้แยกออกมานะคะ 0.627 เลข 6 ตรงนี้ ตำแหน่งที่ 1 ก็คือเศษ 6 ส่วน 10 เลข 2 ตำแหน่งที่ 2 ก็คือเศษ 2 ส่วนร้อย ส่วนเลข 7 ตรงนี้นะคะ ก็คือเศษ 7 ส่วนพันใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เศษ 7 ส่วนพัน เพราะฉะนั้นบวกกันก็จะได้เป็น 0.600 บวก 20 บวก 7 ก็เป็น 627 ส่วนพันนะคะ เขียนเป็นทศนิยมก็คือ 1 2 3 3 ตำแหน่งพอดีใส่จุดนะคะ ก็คือ 0.627 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกค่ะ ตรงนี้จงเขียนเป็นตัวหนังสือ หน้าจุดเราอ่านเป็นจำนวนใช่ไหมคะ หลังจุดอ่านเป็นตัวเลขถูกไหม ตรงนี้หน้าจุดก็คือเลขอะไรคะ ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ ก็อ่านว่า 5.842 นั่นเองนะคะ ตรงนี้หน้าจุดค่ะจำนวนเท่าไหร่คะ 80 อะไรเอ่ย 81 ใช่ไหมคะ ด้านหลังอ่านเป็นตัวเลข 81.293 นั่นเองค่ะ ตรงนี้หน้าจุดจำนวนก็คือ 403 ใช่ไหมคะ 403 จุด ข้างหลังอ่านเป็นตัวเลขก็คือจุด017 นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เขียนเป็นตัวเลข ตรงนี้ก็คือ 0.562 ตามตัวเลขได้เลยใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เขียนว่า 42.347 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เขียนว่า 600.009 ตามตัวเลขได้เลย เห็นไหม 600.009 เขียนในรูปทศนิยมเศษ 7 ส่วนพันก็คือ 7 แล้วก็เติม 0 0 ข้างหน้าแล้วใส่จุดใช่ไหมคะ ก็คือ 0.007 นั่นเองใช่ไหมคะ เศษ 81 ส่วนพันก็คือนับเลย 1 2 ตำแหน่งที่ 3 มีหรือยังไม่มีก็เติม 0 เพราะตรงนี้ตัวที่อยู่หลังสุดก็คือหลักหลังสุดใช่ไหมคะ 3 2 ตำแหน่งที่ 1 ยังไม่มีก็เติม 0 แล้วใส่จุด ก็คือ 0.081 นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะในตารางค่ะ เราจะเติมทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งและ 3 ตำแหน่งนะคะ ตัวที่หายไปนะคะ ตรงนี้ 1 ตำแหน่งคือ 17.6 เพราะฉะนั้น 2 ตำแหน่งเราทำอะไรเอ่ย เพิ่ม 0 เข้าไปใช่ไหมคะ ก็เป็น 17.60 ใช่ไหมคะ ถ้า 3 ตำแหน่งก็ 17.600 เห็นไหมคะ เพิ่ม 0 เข้าไปนะคะ แต่ค่ายังเท่าเดิมก็คือเท่ากับตัวนี้นะคะ ต่อไป 2 ตำแหน่งคือ 25.90 เพราะฉะนั้น 1 ตำแหน่งก็ตัด 0 ทิ้งก็เหลือเท่าไหร่คะ 25.9 ใช่ไหมคะ ถ้า 3 ตำแหน่งก็เพิ่ม 0 เข้าไปก็เป็น 25.900 ถูกไหมคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ 3 ตำแหน่งได้มาคือ 100.33.300 ถ้า 1 ตำแหน่งก็เอาแค่ 1 ตัวนี้ ใช่ไหมคะ ก็คือ 100.3 2 ตำแหน่งก็คือเอาแค่ 2 ตัวหลังจุด 2 ตัวเท่านั้นก็คือ 100.30 นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ 1 ตำแหน่งเราก็เอาแค่ดูแค่หลังจุดนี้ตัวเดียวนะคะ ก็คือเลขอะไรเอ่ย เลข 9 ก็คือ 66.9 เพราะฉะนั้น 2 ตำแหน่งก็เหมือนกัน เอาแค่ 2 ตัวหลังจุด 2 ตัวก็คือ 66.90 ค่ะ <coughs> ตรงนี้ 55.0 ทำเป็น 2 ตำแหน่งนี้ 1 ตำแหน่งทำเป็น 2 ตำแหน่งก็เพิ่ม 0 เข้าไปก็เป็น 55.00 3 ตำแหน่งก็คือ 55.000 นะคะ ตรงนี้มี 2 ตำแหน่งให้มาคือ 647.20 1 ตำแหน่งก็คือเอาแค่ 1 ตำแหน่งคือเลข 2 ก็คือ 647.2 ถ้าเป็น 3 ตำแหน่งก็เพิ่ม 0 เข้าไป 647.200 นะคะ ข้อ 7 ค่ะ เอาแค่ 1 ตำแหน่งก็คือเลขอะไรเอ่ยจุด6แค่นั้นใช่ไหมคะ ก็คือ 3,719.6 นะคะ ถ้าเป็น 3 ตำแหน่งก็เพิ่ม 0 เข้าไปก็เป็น 3,719.600 นะคะ ส่วนข้อ 8 ต้องการ 1 ตำแหน่งก็คือจุดอะไรคะ จุด0ก็คือ 10.0 ต้องการ 2 ตำแหน่งก็คือ 10.00 ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะภาระงานที่ต้องทำก็คือทำแบบฝึกหัด 7.6 หน้า 26 ในแบบฝึกเล่มเล็กนี้นะคะ แล้วก็ หนังสือเรียนเล่มใหญ่นี้ให้ทำหน้า 67 68 69 นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งในอัลบั้มไลน์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ